พรานไม่ฆ่า จากเรื่องราวถึงเลือดถึงเนื้อในพงไพร โดยเปลวปัทมา กลางเดือนเมษายามแล้งจัด ต้นไม้ในป่าโปร่งดูเหลืองแห้งเหงาหงอย พื้นดินไร้ความชื้นเพราะความร้อนแรงแผดเผาอยู่ทุกวี่ทุกวัน ใบไม้แห้งก็ปลิดจากขั้วลอยคว้างลงไปพื้นล่าง หญ้าคาและพืชคลุมดินก็ดูเหลืองกรอบอยู่ทั่วไป ป่าโปร่งยามนี้แทบไม่มีจุดชุ่มชื้นให้เห็นเลย ลำห้วยแห้งขอดเกือบตลอดสาย แอ่งน้ำเล็กๆที่เหลืออยู่นั้นก็เน่าเหม็นจากซากปลาเล็กปลาน้อยที่ตายเพราะความร้อน แต่ชีวิตในป่าแห่งนี้ต่างก็ดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ต้นไม้บางชนิดทิ้งใบ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นในลำต้นเอาไว้ สัตว์จำพวกกบเขียดก็หมกตัวอยู่ในรู รักษาชีวิตให้ยืนยาวต่อไปจนถึงหน้าฝน สัตว์ป่าอีกหลายชนิดอพยพไปหาแหล่งอาศัยที่อุดมสมบูรณ์กว่า กระทั่งผู้คน ก็ไม่ได้แตกต่างจากชีวิตอื่นๆ ต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดอย่างแสนเข็ญ ทั้งนี้ก็เพื่อชีวิตของตัวเองและก็ครอบครัว ผู้คนจึงไม่มีความคิดที่จะเอื้อเฟื้อชีวิตอื่น ขาดความเห็นอกเห็นใจชีวิตอื่น ซึ่งความจริงก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ร้อยรัดชีวิตต่างๆให้อยู่ร่วมโลกกันได้ ต่างเฝ้าล้างผลาญชีวิตของกันและกันอย่างไม่ลืมหูลืมตา กระทั่งความลำบากยากแค้นเข้ารวมสุมอยู่รอบตัวก็ยังไม่มีใครรู้สึกรู้สา เจ้าแดงตักข้าวในหม้อใส่จานสังกะสีบุบๆบี้ๆใบนั้น แล้วก็จ้องมองถ้วยน้ำพริกที่วางอยู่บนพื้นกระท่อมที่ปูด้วยฟากไม้ไผ่ พรานอิ่มเพิ่งจะจิ้มมะเขือเปราะลงไปในถ้วยน้ำพริกที่มีกะปิปนอยู่เพียงนิดหน่อย ก่อนจะส่งเข้าปากแล้วก็เปิบข้าวร้อนๆตามเข้าไปคำใหญ่ แต่ภาพลูกชายอายุ 3-4 ขวบเพียงคนเดียว ที่นุ่งกางเกงขาดยุบยับจนแทบจะเป็นผ้าขี้ริ้วอยู่แล้ว เงยหน้าขึ้นมองแม่ พร้อมกับส่งเสียงออดอ้อนขึ้นมา บอกว่าแม่หนูจะกินกับอะไร ทำให้ปากที่กำลังเคี้ยวข้าวอยู่ต้องค้างเติ่งไปชั่วขณะ จริงสิ เจ้าแดงมันจะกินข้าวคลุกน้ำพริกที่เผ็ดโลดเหมือนกับตัวเขาเองกับแม่ของมันได้อย่างไร ปลากระดีตากแห้งตัวเล็กๆ 2-3 ตัวที่หามาได้จากหนองน้ำก็หมดไปกับอาหารมื้อเย็นของวันวาน พรานอิ่มกล้ำกลืนข้าวคำที่ค้างอยู่ในปากลงคออย่างยากเย็น ความยากจนข้นแค้นของครอบครัว ทำให้เขาแทบจะไม่รู้ถึงรสเผ็ดของพริกที่ไต่ลิ้นอยู่เลย แม่เจ้าแดง น้ำปลาไม่เหลือติดก้นขวดบ้างหรือ เอามาราดให้มันหน่อย คลุกข้าวร้อนๆมันพอกินลงได้มั้ง แม่เจ้าแดงก็จุ่มมือข้างที่ใช้เปลือกข้าวลงไปในกะละมังใส่น้ำก่อนจะเงยหน้าที่เต็มไปด้วยแววทุกข์ร้อนขึ้นมอง นอกจากข้าวเปลือก ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรเลย ฉันขอดกะปิขี้หนอนได้นิดนึงพอทำน้ำพริกกินกับผัก แต่มื้อเย็นนี้ นางชะงักคำพูดค้างอยู่ในลำคออันตีบตัน พลางป้ายนิ้วมือลงไปในถ้วยน้ำพริก กวาดเอากะปิที่แทบจะไม่เหลือติดก้นถ้วยมาคลุกข้าวให้ลูก กินเถอะลูก เผ็ดก็ทนเอาหน่อย ยังดีกว่าไม่มีอะไรจะกินนะลูกนะ เจ้าแดงก็มองหน้าแม่แล้วก็หันไปทางพ่อ ความอดอยากยากแค้นของครอบครัวชาวไร่จนๆ ที่ฝากฝังชีวิตไว้กับธรรมชาติ ซึ่งเด็กอย่างเจ้าแดงต้องสัมผัสรับรู้ตั้งแต่แรกที่ลืมตาดูโลกเป็นต้นมา ทำให้เด็กน้อยพอที่จะเข้าใจอะไรอะไรได้มากกว่าที่วัยเด็กอย่างแกควรรู้ ดังนั้นเจ้าแดงจึงก้มหน้าก้มตาเปิบข้าวคลุกน้ำพริกเข้าปากโดยไม่งอแงอีกเลย พรานอิ่มก็มองดูลูกชายที่กำลังสูดปากเพราะรสเผ็ดของพริกด้วยความสงสาร เขานิ่งคิดอะไรอยู่ครู่หนึ่งจึงหันไปมองปืนแก๊ปที่พิงอยู่ซอกประตู แววของความหวังเล็กๆน้อยๆก็ปรากฏขึ้นในดวงตา เออนี่ เดี๋ยวข้าจะขึ้นไปดูสัตว์ที่หนองน้ำบนเขาโน่นสักหน่อยนะ แม่มึง พรานอิ่มบอกเมียพลางนึกไปถึงหนองน้ำเล็กๆตีนเขา มันเป็นแหล่งน้ำแห่งเดียวที่พอมีน้ำติดก้นหนองอยู่บ้าง ในท่ามกลางฤดูร้อนอันแห้งแล้งแบบนี้ ทั้งนกนานาชนิดสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่พอหลงเหลืออยู่ในป่า จะต้องออกมาหาน้ำกินที่หนองนั้น ถ้าโชคดีได้อีเก้งสักตัว คงพอเอาเนื้อที่เหลือกินไปขายร้านอาหารป่าที่ตลาด คงจะได้เงินพอซื้อกะปิน้ำปลา ซื้อเสื้อผ้าและขนมอร่อยๆมาฝากเจ้าแดงมันบ้างเป็นแน่ พรานอิ่มแบกปืนคู่มือเดินไปตามทางกลางแดดเช้าที่ร้อนแรงขึ้นทุกที ไม้ไร่ในสายตาเห็นเหี่ยวเฉาไปตลอด ทิวเขาหัวโล้นที่ทาบทับกับขอบฟ้าทำให้เขารู้สึกเปล่าเปลี่ยวยังบอกไม่ถูก เมื่อก่อนนี้ยามที่พรานอิ่มเดินทางเข้าป่า บนหัวของเขาก็จะร่มรื่นด้วยเงาไม้ต้นโตๆ มีนกหลายชนิดถลาร่อนไปมาระหว่างพุ่มไม้ ส่งเสียงร้องเสียงแซ่ บางครั้งเขายังได้เห็นค่างเป็นฝูงๆกระโจนโครมครามไปตามยอดไม้ ทำให้ป่าทั้งป่ามีชีวิตชีวา ไม่เงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้ การเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพรานอิ่มตลอดมา ป่าดงอุดมสมบูรณ์ อันเป็นที่ซึ่งเขาและก็ชาวบ้านได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากมัน ทั้งเนื้อสัตว์ที่เป็นอาหาร เขา หนัง และของป่าอื่นๆที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ ทำให้ชีวิตชาวบ้านป่าอย่างเขาและคนอื่นๆไม่ได้ยากแค้นแสนเข็ญอย่างทุกวันนี้ ป่าดงได้ถูกบุกรุก โค่นถางอย่างย่อยยับลงทุกปี ทั้งจากน้ำมือชาวบ้านป่าอย่างพวกพรานอิ่ม และจากน้ำมือลูกสมุนนายทุนทำไม้ที่จังหวัด พรานอิ่มมั่นใจ ว่าที่สัตว์ป่าได้ล้มหายตายจากไปอย่างรวดเร็วนั้นไม่ใช่เพราะการล่าของพวกเขาอย่างแน่นอน การล่าเพื่ออาศัยเนื้อเขาและก็หนังคงไม่ทำให้สัตว์ป่าต้องสูญหายไปอย่างรวดเร็วอย่างนี้ แต่ที่สัตว์หมดไปก็เพราะไม่มีป่ามีดงอันอุดมสมบูรณ์ให้พวกมันได้หลบอาศัยนั่นเอง เมื่อป่าเหี้ยนเตียนลงสัตว์ก็ถูกตามล่าง่ายเข้า ที่หนีไม่ทันก็ตาย ที่หนีทันก็จะหลบหนีขึ้นป่าสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่มีป่าให้พวกมันได้หลบ และเมื่อเวลานั้นมาถึง คงไม่มีสัตว์ป่าชนิดใดหลงเหลืออยู่อีกเลย พรานอิ่มแหงนดูตะวันที่สูงขึ้นมากแล้ว พลางยกมือขึ้นปาดเหงื่อที่ไหลอาบหน้า บนท้องฟ้าเหยี่ยวตัวหนึ่งกระพือปีกทลาร่อนไปอย่างอ่อนล้า มันคงกำลังมองหาอาหารเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเช่นเดียวกันกับพรานอิ่ม หนองน้ำนั้นซ่อนตัวอยู่ในป่าโปร่งตีนเขา เป็นหย่อมป่าที่แทบไม่เหลือไม้ใหญ่มีค่าอยู่เลย การชักลากไม้ออกไปจากที่นี่นั้นค่อนข้างลำบาก เพราะต้องข้ามภูเขาลงไป นั่นเป็นสาเหตุที่ถ่วงให้การทำลายป่าแห่งนี้ดำเนินไปอย่างล่าช้า จึงยังคงเหลือผืนป่าพอเป็นที่หลบอาศัยของสัตว์บางชนิดได้ น้ำที่เหลือติดก้นหนองขุ่นคลัก แต่น้ำนั้นก็คือชีวิตของสัตว์ป่าที่หลบซ่อนอยู่ในดงนี้ น้ำแต่ละหยด ไม่ต่างอะไรกับน้ำทิพย์ที่ช่วยชุบชีวิตสัตว์ป่าให้ยืดยาวไปได้อีกวันต่อวัน ที่ขอบหนองน้ำปรากฏรอยเท้าสัตว์เล็กหลายชนิด แต่ที่กระตุ้นจิตใจพรานอิ่มให้เต้นแรงขึ้นมาก็คือรอยกีบแหลมเล็กของอีเก้ง เมื่อมันยังอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ มันก็ต้องมาหาน้ำกินที่นี่ พรานอิ่มซุกตัวแอบซอกหินที่อยู่เหนือหนองน้ำ ซึ่งเป็นทำเลที่มิดชิดยากที่สัตว์ป่าจะเหลือบเห็นได้ง่ายๆจากนั้นเขาก็นั่งรอโชคเคราะห์ อยู่ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความกระวนกระวาย ป่าแห่งนี้ ยังพอมีชีวิตชีวาให้เห็นได้บ้าง กระรอกดงตัวแดงพล่านไต่จากต้นไม้ลงมาที่หนองน้ำมันตะเกียกตะกายลงไปถึงก้นหนอง เลี้ยวซ้ายมองขวาอย่างหวาดๆก่อนจะก้มลงกินน้ำ ดูเหมือนจะยังไม่ทันอิ่มดี มันก็รีบเผ่นโผนขึ้นต้นไม้ไป นกเขาเขียวสองตัวแถแวดลงไปที่หนองน้ำพร้อมๆกัน มันสองจุ่มจะงอยปากลงไปในน้ำขุ่นคลักนั้นสองสามครั้งก็โผบินปลอหายไป ป่าที่ถูกลุกรานอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ทำให้สัตว์ทุกชนิดระวังภัย ดื่มกินไม่ทันอิ่มหนำก็ต้องรีบเร่งหนีความตายที่อาจจะเกิดขึ้นในฉับพลัน ความร้อนอบอ้าวทำให้พรานอิ่มรู้สึกง่วงนอน เขาเกือบจะเคลิ้มหลับอยู่ลำร่อแล้ว แต่เมื่ออีเก้งคู่นั้น ย่องย่างอย่างหวาดระแวงเลี้ยวหน้าแลหลัง เดินตามกันออกมาจากราวป่า มันเป็นอีเก้งแม่ลูกอ่อน ลูกของมันยังเล็กอยู่ ถ้าเป็นเด็กน้อยก็เพิ่งจะเดินได้ นางแม่เดินมาที่ขอบหนองก็หยุดชะงักอย่างระแวงไพร จมูกของมันเชิดส่ายพเยือบพยาบ หูทั้งสองข้างบิดไปมา ในขณะที่ลูกเล็กของมัน เบียดตัวเข้าไปชิดแล้วคลึงหัวเล็กๆเข้ากับท้องแม่มัน ราวกับเร่งเราให้รีบลงไปกินน้ำ อีเก้งตัวแม่เดินเดินหยุดหยุดนำหน้าลูกไป ตาของมันไม่ได้มองไปที่หนองน้ำเลย แต่กวาดไปรอบๆราวป่าอย่างมีความหวาดระแวง ส่วนลูกเล็กของมันกลับจ้องเป๋งไปที่น้ำก้นหนอง พรานอิ่มค่อยๆยกปืนแก๊ปขึ้นประทับบ่า เขาขึ้นนกปืนแล้วเล็งแลตลอดลำกล้อง ปลายกระบอกปืนตรงแนวอยู่กับสีข้างของแม่อีเก้ง เจ้าแดงเอ๋ย เย็นนี้พ่อมีเนื้อให้เจ้ากินแล้วล่ะ ภาพหิวโหยของลูกน้อยผุดวาบขึ้นในห้วงนึก มันเชื่อมโยงกับภาพลูกอีเก้งที่กำลังกระหายน้ำจัด ทั้งสองภาพตัดกลับกันไปมาจะซ้อนทับเป็นภาพเดียวกัน ภาพของชีวิตน้อยๆที่ยากไร้หิวโหย รู้จักแต่กินนอนอาศัยพ่อกับแม่คอยปกป้องเลี้ยงดู ไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้ตามลำพังหากปราศจากพ่อกับแม่ นิ้วชี้บนไกปืนของพรานอิ่มแข็งทื่อจนกระดิกไม่ได้ เขาเกิดความลังเลใจที่จะสังหารแม่อีเก้งขึ้นมาในทันที เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่พรานอิ่มจะไม่ยิงแม่อีเก้ง หรือถ้าเป็นไปได้จริง กรณีนี้คงเป็นหนึ่งในล้านเท่านั้น ทว่าที่จะเป็นไปไม่ได้นั้น คงไม่มีใครกล้ารับประกันอย่างเด็ดขาด เพราะแม้พรานอิ่มจะเป็นชนชั้นต่ำของสังคม และเพราะความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นของครอบครัว ทำให้เขาแทบจะไม่มีจิตสำนึก ถึงคุณค่าของชีวิตสัตว์ที่เป็นเหยื่อ แต่จะอย่างไรพรานอิ่มก็ยังเป็นคน เป็นชีวิตที่มีมโนธรรม บางทีเขาอาจจะมีมโนธรรมสูง สูงกว่าพ่อค้านายทุนทำไม้ที่มั่งคั่งร่ำรวยล้นเหลือเสียอีก เนื่องเพราะคนเรายังพอมีมโนธรรมอยู่บ้าง โลกและสังคมมนุษย์จึงรอดพ้นหายนะมาได้จนกระทั่งทุกวันนี้ เดี๋ยวมาฟังเรื่องราวในป่าสักเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องราวของโขลงช้าง เป็นชะตากรรมของลูกช้างน้อย เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามรับฟังกันครับ บ่ายวันอาทิตย์กลางเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2547 ผมขับรถขึ้นไปจอดบนเนินที่จอดรถปากทางเข้าสู่หอดูสัตว์โป่งหนองผักชี ซึ่งไม่มีรถใครอื่นจอดอยู่เลย ระยะหลังๆหากผมต้องการขึ้นไปเที่ยวพักผ่อนบนเขาใหญ่ ผมมักจะเดินทางขึ้นไปวันอาทิตย์ตอนสายๆ หาบ้านพักที่ว่าง ลงนอนระลึกถึงความหลัง แรกที่ได้มาคลุกคลีกับป่าดงบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตั้งแต่ปี 2533 จนถึงบัดนี้ก็ร่วม 14-15 ปีไปแล้ว ผมได้ผ่านตากับความเปลี่ยนแปลงของอุทยานที่เพิ่มขึ้นทุกปี ระบบทุนนิยมได้เข้าครอบงำเขาใหญ่ เงินที่จะได้จากการท่องเที่ยว กลายเป็นสาระที่ระดับอธิบดีผู้รับผิดชอบต้องตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ที่ตั้งหน้าใช้เงินจำนวนมหาศาล ปูพรมลงสู่ประชาชนระดับรากหญ้า เพื่อสร้างคะแนนนิยมด้วยสารพัดโครงการ ที่เห็นว่าจะช่วยทำเงินให้ได้ ล้วนถูกนำมาใช้สนองความต้องการของรัฐบาลหมดสิ้นทุกอย่าง ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ผู้คนโดยรอบเขาใหญ่ต่างก็เกรงกลัวและเคารพนับถือเจ้าพ่อปลัดจาง ซึ่งเป็นเจ้าพ่อที่ยิ่งใหญ่กว่าเจ้าพ่อทั้งปวงบนเขาใหญ่ ถึงกับมีการสร้างศาลและก็รูปปั้นไว้ ให้ผู้คนได้เซ่นไหว้บวงสรวง จนกระทั่งเจ้าหน้าที่พนักงานของอุทยาน ก็ต้องมีพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณของเจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่และทรงความศักดิ์สิทธิ์ทุกปี เชื่อกันอย่างแน่นแฟ้นว่าเจ้าพ่อผู้ทรงอิทธิฤทธิ์องค์นี้ จะช่วยปกปักรักษาเขาใหญ่และสรรพสัตว์ทั้งปวงให้รอดพ้นจากการทำลาย แต่ยิ่งนานมาแม้ว่ารูปปั้นของเจ้าพ่อปลัดจาง ยังคงประทับอยู่ในศาล ยังคงมีผู้คนที่ผ่านมาแวะสักการะเซ่นไหว้เหมือนที่เคยปฏิบัติมาในอดีตอันยาวนาน แต่ดูคล้ายดวงวิญญาณของเจ้าพ่อจะได้ละรูปปั้นทอดทิ้งเขาใหญ่ไปเสียแล้ว ปัจจุบันบ้านเมืองจึงขยายตัวบนเขาใหญ่อย่างไม่น่าจะเป็น สัตว์ป่าหลายชนิดต้องหลบลี้หนีหน้าไป บางชนิดก็ถูกแอบล่า จนหาซากไม่พบ แม้จะเป็นช้างงาขนาดใหญ่ อย่างช้างงางอนเสือโคร่งที่ดุร้าย และเคยพบแถววังจำปีและก็หมอสิงโต เชื่อกันว่าเหลืออยู่เพียง 4-5 ตัวเท่านั้น และก็รอวันสูญพันธุ์จากเขาใหญ่ไปอย่างเงียบๆ อิทธิฤทธิ์ที่เคยศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อประหลัดจาง ได้เสื่อมสลายไปด้วยยุคสมัยทุนนิยมครองประเทศไทยเสียแล้ว ผมเดินตามทางมุ่งไปหอดูสัตว์หนองผักชีด้วยความโล่งใจ ที่ไม่ผ่านพบนักท่องเที่ยว วันอาทิตย์รถของนักท่องเที่ยวขับตามกันลงจากเขาใหญ่เป็นสาย ทั้งด้านปากช่องและก็ด้านปราจีนบุรี ความวุ่นวายสับสนบนเขาใหญ่นั้นเพลาลงอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อน ผมจะไม่กล้าเดินไปหอดูสัตว์ในยามใกล้เย็นย่ำเช่นนี้ลำพังคนเดียว ระยะทางร่วมกิโลเมตรจากปากทางเข้า มีกลิ่นไออันตรายทุกลมหายใจเข้าออก จากเสือโคร่งและก็จากสิ่งที่ไม่มีตัวตน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของชาวบ้าน ที่เคยมาหักร้างถางป่าทำไร่อยู่แถวนี้ทิ้งหลุมฝังศพไว้ให้พบเห็น วันดีคืนดีก็ปรากฏตัวออกมาให้เวรยามซึ่งครั้งหนึ่งต้องมีไปเฝ้าที่หอดูสัตว์แห่งนี้2 คน เพื่อคอยเฝ้าดูแลป้องกันพรานล่าสัตว์ ทำให้พวกเขาได้เห็นจนเป็นที่หวาดกลัวไปตามๆกัน วิญญาณที่เร่ร่อนเหล่านี้ก็ไม่ต่างอะไรกับวิญญาณเจ้าพ่อเขาใหญ่ ในที่สุดก็ต้องพรากไปจากถิ่นฐานที่ไม่ยอมจากไป เมื่อชีวิตดับสิ้นไปแล้ว แต่ในที่สุดก็ต้องยอมพ่ายแพ้ต่ออำนาจทุนนิยมเช่นกัน เมื่อเดินไปถึงทางโค้งบนเนินทางขวามือของผม ถัดเข้าไปไม่ไกล ก็คือที่ฝังศพคนตายที่เป็นชาวไร่เมื่อหลายสิบปี ก่อนที่จะถูกอพยพโยกย้ายลงไปข้างล่างในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ และตรงโค้งถนนนี้เอง เสือโคร่งที่ดุร้ายเคยกระโจนลงตะปบพนักงานเขาใหญ่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเพื่อจะไปที่หอดูสัตว์ เสือโคร่งตะปบพลาดโดนเพียงปลายที่นั่งตอนท้าย แต่รถมอเตอร์ไซค์ก็ล้มลง พนักงานคนนั้นก็วิ่งหนีสุดชีวิต หมายใจจะหนีขึ้นบันไดหอดูสัตว์ให้ทัน โดยมีเสือโคร่งที่ตั้งหลักได้วิ่งไล่ตามอย่างกระชั้นชิด วิ่งถึงใต้ถุนหอดูสัตว์ พนักงานคนนั้นเห็นจวนตัวคงขึ้นบันไดไม่ทันแน่ จึงได้พรวดเข้าไปในส้วมที่ประตูเปิดอ้าอยู่ข้างตีนบันไดนั่นเอง เขาปิดประตูได้ทันก่อนเสือโคร่งจะกระโจนถึงในเสี้ยววินาทีเท่านั้น เสือโคร่งตัวนั้นไม่รู้ว่าดุร้ายกระหายเลือดมาจากไหน มันถึงได้นอนหมอบเฝ้าผู้เกือบตกเป็นเหยื่อของมัน ซึ่งก็ใช้เวลานานนับชั่วโมงก่อนที่จะผละจากไป แต่ในต้นปี 2547 จะหาเสือโคร่งสักตัวก็ยากเย็นแสนเข็ญ ผมจึงไม่รู้สึกกลัว ผมเดินขึ้นบันได พอถึงตะพักแรมผมพลันนึกได้ว่าคืนหนึ่งเมื่อปี 2533 อาจารย์ล้วนจันนวล ได้ลงมานอนเฝ้าอยู่ที่ตะพักแรกนี้ ผมอยู่ตะพักที่สองพร้อมด้วยกล้องและก็แฟลช เพื่อรอถ่ายรูปเสือโคร่งที่อาจจะเข้ามากินเครื่องในวัวที่เราผูกไว้กับเสาใหญ่เท่าต้นไม้ของหอดูสัตว์ คืนนั้นเสือโคร่งไม่ยอมเข้ากินเครื่องในวัว ผมได้ความรู้เป็นครั้งแรกในคืนนั้น เมื่อได้ยินเสียงร้องก้องมาจากเนินดิน ที่เคยเป็นหลุมฝังศพ เสียงนั้นฟังดังเป๊ก อาจารย์ล้วนก็บอกว่านั่นแหละเสียงเสือโคร่งละ ร้องเรียนเสียงกวางดังเป๊บ เสียงเสือโคร่งจะห้วนๆสั้นๆต่างจากเสียงกวาง แกกระซิบบอกผมซึ่งภาวนาให้มันเข้ามากินซาก ท้ายที่สุดมันก็ส่งเสียงร้องไกลออกไป แล้วเสียงก็ค่อยลงกว่าเดิม จนแล้วจนรอด ผมก็ไม่เคยได้ถ่ายรูปเสือโคร่งแห่งเขาใหญ่เลย แม้จะเคยเห็นจะๆในตอนบ่าย 2 โมงที่คลองอีเท่า ผมเดินขึ้นไปนั่งเก้าอี้ยาว ด้านใกล้หนองน้ำใหญ่ที่เรียกว่าหนองผักชี เนื่องจากมีผักชีล้อมขึ้นอยู่ริมหนอง ผู้คนเมื่อ 60-70 ปีก่อนโน้นคงได้ปลูกไว้และก็ยังงอกงามมาจนปัจจุบัน มองข้ามหนองน้ำใหญ่ไป ก็เห็นโป่งอันมีชื่อเสียง2โป่งอยู่ติดๆกัน นั่นคือโป่งหนองผักชีเป็นโป่งช้างโป่งกระทิง และเก้งกวางโดยทั่วไป กระทิงฝูงราว6ตัวก็เคยลงมากินเมื่อปี 2527 เป็นยามใกล้โพเพเช่นนี้ และวันนั้น ก็เป็นวันที่ได้ถ่ายภาพฝูงกระทิงไว้ได้ นับแต่นั้นมาไม่เคยปรากฏว่ามีใครพบเห็นกระทิงลงมากินดินโป่งที่นี่อีกเลย มองดูทุ่งหญ้าที่ความสลัวราง ทอดตัวลงมาครอบคลุม ผมพลันนึกถึงเรื่องที่อาจารย์ล้วนท่านได้เคยเล่าให้ฟังในปี 2533 กว่า 10 ปีมาแล้ว พอมานั่งที่ม้ายาวและมองเห็นโป่งเห็นทุ่งหญ้า ผมก็นึกถึงเรื่องเล่าขึ้นมาได้ เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับชะตากรรมของลูกช้างน้อยที่น่าสงสาร ที่ต้องตกเป็นเหยื่อเสือโคร่งทั้งๆที่อยู่ในวงล้อมของโขลงช้าง เย็นย่ำวันนั้นอาจารย์ล้วนจันนวล มาเฝ้าเวรที่หอดูสัตว์แห่งนี้ ส่วนเพื่อนคู่เวรยามอีกคนหนึ่งก็ยังมาไม่ถึง แกบอกผมว่านั่งดูฝูงสัตว์พวกเก้งกวางหลายสิบตัว อยู่หลังจากการเผาป่าได้ไม่นาน มันเป็นภาพความอุดมสมบูรณ์ในเวลานั้น ซึ่งยากจะหาชมได้ในปัจจุบัน ขณะที่อาจารย์ล้วนมัวเพลินอยู่กับทุ่งหญ้ากว้างใหญ่และฝูงกวาง สายตาของแกก็เหลือบไปเห็นโขลงช้างประมาณ10ตัว กำลังเดินออกมาจากป่าทึบด้านขวามือสุด เป็นเส้นทางที่มาจากบึงไผ่ ซึ่งอยู่ในวงรอบหากินของโขลงช้างป่า อาจารย์ล้วนรู้สึกแปลกใจ กับท่าทีปั่นป่วนรวนเรของโขลงช้าง จนเมื่อแกเพ่งมองหาสาเหตุได้ถนัดตา ด้วยโขลงช้างได้เดินเข้ามาใกล้ แกก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เมื่อเหลือบเห็นเงาร่างใหญ่เหลืองสลับดำอันปราดเปรียวของเสือโคร่ง ที่ตามติดโขลงช้างมา แกมองปราดไปที่โขลงช้างอีกครั้ง คราวนี้เองอาจารย์ล้วนจึงได้เข้าใจถึงสิ่งที่ได้เห็น ในโขลงนั้น ซึ่งมีแต่ช้างพังหรืออาจจะมีช้างสีดอปะปนอยู่บ้าง แกได้เห็นลูกช้างน้อยอายุไม่กี่วันอยู่ตัวหนึ่ง แม่ของมันกำลังใช้งวงดึงมาไว้กลางขาคู่หน้า ลูกช้างน้อยๆนั่นเองแหละที่เสือโคร่งได้ติดตามมาอย่างไม่ลดละ มันคงกำลังหิวโหยอย่างหนัก จึงได้ติดตามตอแยโขลงช้าง แทนที่จะหันไปหาสัตว์ป่าชนิดอื่นๆที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ อาจจะจวนตัวจนเห็นว่าจำเป็นต้องปักหลักต่อสู้กับเสือโคร่ง เพื่อป้องกันชีวิตลูกช้างน้อย เสียงแปรแปรนก็สนั่นขึ้นมาจากปากแม่ช้างแปลก ช้างทุกตัวพลันหันหลังชนกันให้ลูกช้างน้อยนั้นอยู่ตรงกลาง เพื่อปกป้องมันให้พ้นภัยจากเสือร้าย อาจารย์ล้วนเล่าว่าเมื่อแรกที่เห็น แกนึกชมเชยวิธีการอยู่ในใจ แม้จะเป็นช้างพัง ถ้าว่าเสือร้าย ก็คงไม่กล้าเพ่นเข้าไปโจมตีซึ่งหน้าได้ ลงว่าช้างตัวหนึ่งตัวใดฉวยร่างเสือโคร่งไว้ได้นั้น ย่อมหมายถึงว่าร่างของเสือร้าย จะต้องแหลกยับภายใต้ตีนอันหนักๆของช้างทั้งโขลงเป็นแน่นอน แต่อึดใจต่อมา แกพลันตื่นตะลึงกับยุทธวิธีของเสือร้าย เสือโคร่งแผดเสียงคำรามสนั่น พลางวิ่งวนไปรอบๆโขลงช้าง เสียงคำรามอย่างดุเดือดและท่าทีคุกคามอย่างมาดมั่นเอาชีวิตของเสือร้าย ทำให้ช้างแต่ละตัวนั้นเรรวน ด้วยไม่รู้ว่าเสือโคร่งจะจู่โจมเข้ามาเมื่อไหร่ นั่นเองช่องว่างระหว่างช้างแต่ละตัวจึงเปิดขึ้นมา สัตว์เจ้าป่าผู้ทรงพลังอำนาจ กระโจนคุกคามไปรอบๆโขลงช้างอย่างใกล้ชิด เพียงรักษาระยะห่างจากงวงช้างไว้ ในทันทีที่ช้างตัวหนึ่งตัวใดเผลอเปิดช่องว่างให้เห็นลูกช้างน้อย ก็ราวกับสายฟ้าแลบแปลบ เมื่อร่างสีเหลืองพาดดำกระโจนแวบเข้าไปหาลูกช้างน้อย แล้วก็เพ่นกลับออกมาอย่างรวดเร็ว เพียงกระโจนเข้าไปโจมตีครั้งเดียว ร่างของลูกช้างน้อยก็อาบเลือด มันร้องครวญครางออกมาด้วยความเจ็บปวด สิ่งนี้เองยิ่งสร้างความปั่นป่วนแก่โขลงช้าง ความห่วงหน้าพะวงหลังก็เกิดขึ้น และทุกครั้งที่ช้างเผลอ ตัวเสือร้ายก็กระโจนแวบเข้าไปอีก การเข้าออกของมันช่างรวดเร็วแทบดูไม่ทัน และทุกครั้งที่มันเข้าถึงตัวลูกช้างน้อยได้นั้น กรงเล็บอันร้ายกาจก็จะเปิดแผลใหม่ๆขึ้นมาอีก สร้างความเจ็บปวดสาหัสแก่ลูกช้างน้อยอายุไม่กี่วันตัวนั้น อาจารย์ล้วนตื่นตะลึงกับพฤติการของเสือโคร่ง มันเก่งกล้าสามารถและก็มากด้วยเล่ห์กล สมความเป็นสัตว์เจ้าป่าได้จริงๆในตอนนี้แกพอจะมองเห็นร่างโชกเลือดของลูกช้างน้อย ที่เริ่มจะหมดเรี่ยวแรง เพราะต้องหมุนร่างไปมาตามการหมุนตัวของโขลงช้าง พักเดียวเท่านั้นลูกช้างน้อยก็ล้มลง และเสือร้ายก็หยุดการคุกคาม มันนอนหมอบซุ่มรอชัยชนะที่อยู่แค่เอื้อมของมัน เสือร้ายคงจะรู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากความพยายามของมันแล้ว ไม่นานจากนั้น ลูกช้างน้อยที่เสียเลือดไปมากก็สิ้นใจ นางแม่ก็แตะเบาๆที่ตัวลูกน้อยเป็นเชิงเตือนให้ลูกลุกขึ้นยืน แต่ไม่ว่าแม่ช้างจะแตะเตือนสักเท่าไหร่ ลูกช้างน้อยก็ไม่ไหวติงเสียแล้ว ม่านมืดได้โรยตัวลงอย่างรวดเร็ว จนเห็นโขลงช้างเพียงเลือนราง เสียงช้างแม่แปลกโกนจะนาดอย่างเศร้าสร้อย เป็นสัญญาณให้โขลงออกเดินทาง เบื้องหลังก็คือลูกช้างน้อย ที่ตายดับลงไปและกำลังจะกลายเป็นเหยื่ออันโอชะของเสือร้าย ในความมืดมิดที่ปกคลุมลงมา อาจารย์ล้วนจันนวล ผู้มีโอกาสได้ชมภาพชีวิตสัตว์ป่าอันหาชมได้ยากยิ่งนั้น แว่วเสียงขบกระดูกมาเข้าหู เสือลายพาดกลอนกำลังอิ่มเอมกับชัยชนะของมันอยู่แล้ว เฮ้อฟังแล้วก็น่าสงสารครับ สงสารลูกช้างน้อย เพิ่งจะเกิดมาแท้ๆ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุดกับเรื่องราวในป่าครับ คลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อนครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ